เอ้ยสุดยอดสุดยอดเขาล็อกครับผมเป็นไง
อุ้ยล้าน
อีหลีน่ะ
เบื่อ
เฮ้ยใช่
นั่น สู้เลยครับ
อุ้ยในการ พุ่นครับผม บรรยากาศรอบเช้าครับพี่น้องผม สวัสดีพี่น้องป้องไปพี่น้องที่รักในการหาอยู่หากิน อีกคือเก่าคือเดิมนะครับพี่น้องผมมายามจั่นนะครับมื้อนี้ มาลุ่นหลังเอามาใส่ไม้ ใส่ไม้ไว้สด
ลันครับพี่น้องลัน
ๆเฮ้อลั่นยังบ่ทันเหลียวเห็นอยู่ใส่
ลันน้องว่าไว้ก่อน
ว่าไว้ก่อนอีก
นั่นของแท้
ของแท้เลยไป รุ่นครับผม อู้ลังแหลกอะ
ของแท้
ลั่นเลยวะ
ลังแหลก
ได้การ ได้การ มันเป็นหยังมาลั่นเนาะ
เอ้าไม่
ไม่ก็หายวะ
ฮะ
ไม่คือหายวะ ไปเบิ่งดูหาไม่ก่อนอันดับแรก แม่นงัวมายองเฮาเนาะ เห็นไหมบ่วะ ไม่มันดีดไปใส่วะ
บ่เห็นดิ
ไม่มันดีดไปฮอดใส่วะ
อันดับแรกเขาต้องยกก่อน
เอ้ยยกเลยยก
ฟ้าคือเงือกแบบนี้วะ
อุ้ยนั่นเด้ไม่อยู่หั่น
เฮ้ย
นี่อยู่ฝามันนั่น ได้การเออเอาขึ้นมา ยกยกยก
หมดออกก่อน
อุ้ย เดี๋ยวนี้ก็หมดแล้วนี่ อึ๊บ บ่ต้องเอาขึ้นมาหลาย
ดินลมหามเถอะวะ
มันหนัก อึ๊บ
ดินลมซะเหลือเกิน
หมดกะหลายซะเหลือเกินเอ้ย เจอของใหญ่ครับผม เจอของใหญ่ลากแทบว่าขึ้น <laughs> จันใหญ่
โอ้ หมดทางนี่
เอาเปิดมันก็ได้มันมีไว้อยู่นี่
เออ
เปิดฝานมันก่อน
เอ้า ขวดเมียขวดพัวหมดเลยไหม
อย่าปากอย่าจม
บ่มี
ฮะ
บ่มี
อย่าว่า มันมีรีไปอยู่นี่ โอ้ยหมดกันครับผมอุ้ย สงสัยว่า
บ่มี
แม่นว่า คำตอบสุดท้ายครับ กี่กันลอย
นกไม่เหยียบครับ
<laughs> นกว่าเหยียบเหรอ โอ้ยลุบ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 บ่ถือครับผมเอาไปรุ่นหลังไหมครับผมหลังนี้บ่ถือ
ให้เบิ่งก่อนได้ไหมล่ะ
มาหลังที่สองครับผม หลังเคยมันหลังเคยได้รุ่นนะครับ วานสิมีโตบ่บันมันสิเฮ้
ลัน ลัน
ลั่นอีกแล้ว อีหลีบ่
อี
เฮ้ย
ไม่โม้
ไปรุ่นเอ้ย ได้รุ่นครับผม ลั่นลั่นลั่น เอารุ่นรุ่น อึบอึบลงได้บ่เสียเก่า เฮ้ย หลังอยู่นั่นกะลั่นวะ
เฮ้ย
พุ่น
มีรุ่นมีรุ่น
นี่รุ่นเอารุ่นหลังนี้ก่อน
เฮ้ยมือ
อึบ
ว้าย
กึกลึก
หาบ่เหยียบก่อน3 2 1ไป
ฮึบตึกลึก คือว่าเดี่ยนวะ เอาเปิดเบิ่งกันนะมีตัวปะ อย่าบอกเด้อว่าลันเปล่าอ่ะ
จ๊ะเอ๋ ปลาสลิดอีกแล้วตัวหนึ่งครับ
<laughs>
โอ้หัวก็ไปฆ่าหาไปด่ามันด่ามึงดิ นี่
เอ้ย เอา เฮ้ยสิปล่อย
เอาตัว
เอาตัววะนะเอ้ยได้การ เอาฝาขึ้นเอาไม้มันขึ้นมานำเดิน เอาไว้ละเดี๋ยวสิไปใส่ให้
อ้าว ดินหาย
วางไว้เลยเดี๋ยวสิไปใส่ให้
ดินหายควายหัน
จุดยอดครับผมปลาสลิดพี่น้องเอ้ย นี่ แต้มหนึ่ง แต้มแรกว่าถือหลังแรกว่าถือ แต่ว่าหลังที่สองถือปลาสลิดนะครับ หลังที่สามที่หันก็ถือนะครับก็ไผ
ถึกปลาคนใหญ่ครับช้ำหัวเลย
อาจสิปลาคอยไงเห็นวะ เอาไปติดตามอีกหลังที่สามนะครับพี่น้องผม ว่ามันสิเป็นไง พูดนะตาแอวดอกแดก เป็นไง
อุ้ยล้าน
อีลีน่ะ
เบื่อ
เฮ้ยใช่
นั่น โซ่เลยครับ
โอ้ยในการ พูดครับผม ลันอีกแล้วเฮ้ยมีขี้ดินเหียออกพร้อม
แสดงว่าปลาหน่อย
ไปเบิ่งเฮา
อันนี้กินเงี้ยออกเป็นปลาหน่อย
ไปรุ่น โอ้ยเซ่เซ่เซ่
กินเราหลาย
โอ้ ลงยากยากพี่น้องเอ้ย แต่ลงน้ำเงาใหม่เลย
อ๋ออ๋ออ๋อเอ๊ะ
ไปลงไป
บดเต็มขา
คือบ่เปียกว่ะ แต่ว่ามีขี้ดินแตกออก เอารุ่นครับผมรุ่นน้ำพานเก่านะครับ ว่าสิมันหรือบ่มันหลังนี่ อึ๊บ <laughs> เอ้ยกัดไว้เจ็บหรอกตัวนี้หน่อยนึง อึ๊บ ปุกลิก
เกี่ยงตับ
ฮะ
เกี่ยง
โอ้ยยังวะบ่เถือกครับผม บ่เถือกกันว่าเก่า
บัว
เอ้า บ่เถือกครับผมเอาไปรุ่นหลังต่อไปครับหลังจากที่ผมเป็น หวัดเป็นไอเป็นไข้มานี่โอ้พี่น้องเอ้ยดนนะครับช่วงนี้ เป็นไงพานเก่า ฮะ ไอ้รุ่นครับผม มันคือว่าลันค่อยๆแนวนี้วะ
ลันลันบอกแบบนี้บ่ได้ปลา
ว่าแบบแห้งๆว่าได้ปลาบ่ เอ้ยไม่รุ่นซะนะ เล่นกันเลยว่าหลังนี่ถือกบ่เอา
บัว
บ่ถือก เยี่ยวว่ะ มันต้องถือก เอาครับผมลุ้นกัน ยกขึ้นมา ฮึบ ฝามันสิเปิด บุบิ
ด้านที่หลี
คือบ่ตีงี้ดิ
ปลาดุกอีกแล้ว
ฮะ
ใส่หน่อยก็เก้านิดหน่อย
แม่นบ่ เฮ้ยได้ยินว่าปลาดุกพี่น้องต้องเบิ่ง ท่านเก่า ว่าจังได
เบิ่งกับเบิ่งตัว
ใส่วะ
บ่ได้หาม
เฮ้ยได้การครับผมปลาดุกอีหลี หุ้ยเอาถือไว้ เอาพี่น้องผมอู้ได้การ ได้การแล้วได้การแล้วปลาดุก เบิ่งสิเอาเอง มา ตัวสวยๆครับผม เป็นไง แจ๋วเลย เอาพี่น้องขออนุญาตครับผม เอาพี่น้องผม <coughs> กะถือว่า ประสบผลสำเร็จนะครับพี่น้องได้มา ได้ยกเบิ่งกันนะพานเก้า นี่ครับผมสองแต้ม สองแต้มเป็นปลาดุกกับปลาสลิดนะครับพี่น้องผม เมื่อนี้อุ้ยถือว่าเขาล็อก เขาล็อกเขาล็อกเอายกขึ้นกันหน่อยก็ ยกไปทาง เอ้ยสุดยอดสุดยอดเขาล็อกครับผม เอาโอเค ฝากพี่ต้นน้องไว้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง สำหรับท่านที่เขามาเบิ่งคลิปนี้อายุมั่นขวัญยืนเด้อพี่น้อง สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยโชคดีโชคมันอย่าเจ็บอย่าจนกันสุขโขสุขคน ตลอดปีตลอดไปครับผมสวัสดีครับ
ครับแจ๋ว
นี่